สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเปิดตัว Range Rover Evoque Lafayette Edition ครั้งแรกในประเทศไทยกับรุ่นพิเศษแบบ Limited Edition ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากย่านที่ทันสมัยในนิวยอร์กซิตี้ และพบกันครั้งแรกของการรีวิว Range Rover Evoque ในระบบ Plug-in Hybrid
โหวันนี้สีสวยมากเลยอ่ะดูดีมากๆเลยคุณบีสุดยอด
เออ คุณหนุ่ย
ฮะ
ทริปแคมปิ้งของเราที่โป่งลึกจังหวัดเพชรบุรีที่เราไปกับพี่ภูริเป็นยังไงบ้างครับสนุกไหมครับ
ฮะ โอ้โหสุดยอดเลยฮะไม่ได้ไปภูเรียงเดียวคุณบีก็ไปกับผมนะเนี่ย
ใช่ครับใช่
เอาเป็นว่าทริปนั้นเนี่ยทำให้ผมได้ทึ่งศักยภาพ Land Rover Defender ผมเองเนี่ยมีโอกาสดีนะได้รับเกียรติทำหน้าที่
อืม อืม
Thailand Premier ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
รีวิวสเปคทั้งหมดแต่พอได้ไปขับในโป่งลึกแหมมันลึกสุดใจและ
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เห็นสิครับว่ารถสมรรถนะดีมากๆนี่
อื มแล้วก็มีโอกาสได้ไปขับทริปไกลด้วยใช่ไหมครับกับ Land Rover Defender
ใช่ใช่ ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสช่วงหยุดยาวผมเอารุ่นเดียวกันนี้นะฮะเป็น Tribute to Camel Trophy เนี่ยลงไปชุมพร
อื
ทีนี้การไปชุมพรเนี่ยกรุงเทพไปเนี่ยไกลมากใช่ไหมครับแล้วก็กลับอีก
ม ครับ
ผมก็มีโอกาสอยู่ในรถนานมากๆมันก็เลยเป็นการรีวิวที่สมบูรณ์แบบเลยคุณบีคือมันทำให้ผมรู้จักความเป็น
อืม อืม
Land Rover จริงๆและเข้าใจเลยว่าการเปิดตัวครั้งนั้นเนี่ยทำไมทั่วโลกถึงแซ่ซ้องต้อนรับขนาดนี้
ครับ ครับผม
นี่แต่ทีนี้วันนี้ผมไม่ได้จะชวนคุยเรื่อง Land Rover แล้ววันนี้จะคุยอีกแบรนด์หนึ่ง Range Rover นี่ผมทราบข่าวมาว่า Range Rover Evoque ตัว PHEV มาเรียบร้อยแล้ว โอ้โหงามมาก่เลย
ใช ครับใช่
Inchcape นำเข้าแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เป็น generation ที่ 2 แต่คุณหนุ่ยไม่ต้องถ่างให้เมื่อยตานะครับ เพราะว่าวันนี้เราอยู่ที่โชว์รูม
ฮะ
Jaguar Land Rover ที่สยามพารากอน
เออจริง
มีของจริงเรียบร้อยแล้ว
มีแล้วนะฮะ
มาหมดทั้ง
ว้าว
3 รุ่น
สุดยอดลาฟาเยตด้วย
อยากจะชวนคุณหนุ่ยให้ดูแน่นอนครับ
อยากเห็นอยากเห็น
ครับผมไปดูกันเลยได้ครับ
พาดูเลยได้ไหมฮะ เอาโก้ ว้าวนี่โชว์รูมจากัวแลนด์โรเวอร์นะครับกว้างขวางมาก
ครับผม
ชั้น2สยามพารากอนนี่เอง
ใช่ครับ
อยู่โซนลิฟต์ก็เซา
ใช่ครับ
แล้วก็ติดบันไดเลื่อนส่วนกลางนะครับหาง่ายมากเลยทีเดียวนี่เอามา3รุ่น3คันเลย
ครับผม 3 รุ่นวันนี้เอามาแต่ Range Rover คือต้องขออนุญาตอธิบายก่อนว่าแบรนด์เราเนี่ยเรามี Land Rover
ครับ
แล้วเราก็มี Range Rover Land Rover เวลาเราพูดถึง Land Rover เราพูดถึงความลุย
ครับ
ความดิบ ความเป็น Adventure พอเราพูดถึง Range Rover เราพูดถึงความหรูหรา เราพูดถึงความ
ครับ
Luxury ความสบาย ความเนี้ยบจะเหมาะมากสำหรับการขับในเมือง
แต่ชื่อว่า Range Rover ก็ต้องได้ระยะไกล
ถูกต้องครับ
ก็คืออยากจะเอาไปลุยเมื่ออยากไปก็ต้องไปได้
ใช่ครับผม
ว้าวนี่แล้ว 3รุ่นนี้นี่มีอะไรบ้างช่วยชี้เป้าหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ครับ 3 รุ่นเนี่ยต้องเรียนก่อนว่ารุ่นเนี่ยเป็น Range Rover Evoque Generation ที่ 2 แล้ว
ครับ
นะครับ Generation ที่ 1 ตอนเปิดตัวไปตอนประมาณปี 2012 เนี่ย
ใช่
โอ้โห Popular มากทั่วโลก ทุกคนรอคอย Generation ที่ 2 2021 ถึงปรากฏในเมืองไทย เราไม่ใช่ปรากฏในเมืองไทยแบบธรรมดา ปรากฏในเมืองไทยในรูปแบบของ Plug-in Hybrid
ว้าว นี่ดีที่สุดเลย
ครับผม
เราจะได้เอาไฟฟ้าไปทุ่นแรงการใช้น้ำมันด้วย
ใช่ครับ
ทั้งประหยัดแล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อม
ใช่ครับวันนี้เราเอามา
ครับ
3 รุ่น
ครับ
ซึ่งก็คือรุ่นที่มีจำหน่ายในเมืองไทย
ครับ
นะครับ เริ่มต้นจาก Range Rover Evoque SE
นี่คันในสุดนี้
นะครับผม คันหลังสุด คันนี้คือ Range Rover Evoque SE R Dynamic ซึ่งมาพร้อมกับชุดแต่งของตัว R Dynamic
ถือว่าเป็นตัวท็อปเลย
ถือว่าเป็นตัวท็อปเลย
นี่ แล้วนี่แหละครับ
อันนี้เราต้องบอกว่าเป็น Limited Edition ครับ มีเฉพาะแค่ 3 คันในเมืองไทย
เท่านั้น
เท่านั้น
ถ้ามีคนสั่งมากกว่านั้นไม่สั่งเพิ่ม
หมดแล้วหมดเลย
โอ้โห
มันมีความเป็นพิเศษครับ เราเรียกรุ่นนี้ว่า
ฮะ
Lafayette Edition
เอาล่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขอรีวิวละเอียดเลยครับ แม่วันนี้ดีใจได้รีวิวหลายรุ่น ขอเริ่มรีวิวที่ตัวท็อปก่อนเลย นี่คือ Range Rover Evoque PHEV ในรุ่น SE R Dynamic นะครับ คุณผู้ชมครับ ลงท้ายว่า R Dynamic นี่คือชุดแต่งนะครับ พิเศษเลยทีเดียว สังเกตดูว่าด้านหน้านี้จะมีความดุดันด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะครับ อักษร Range Rover ดำนะครับ ตัว front grille หรือกระจังหน้าก็ดำนะครับ ตัว bumper ดำหมดนะครับ ไล่มา skirt ก็ยังมีแนวแต่งเป็นสปอร์ตแบบนี้ นี่แหละครับ ลายเซ็นของความเป็น R Dynamic หน้าตาต้องแบบนี้แตกต่างจากรุ่นปกติ SE เดิม ที่จะมีแค่สีเงินเท่านั้นเองนะครับ ส่วนโลโก้ Land Rover นี้ยังไงก็ต้องเขียวเข้มนะครับ นี่เป็นสง่าอยู่ตรงนี้เลยทีเดียว เรื่องของไฟกันบ้าง ไฟนี่ใช้ Premium LED นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของ Auto High Beam คือมีการเปิดปิดเป็นอัตโนมัตินะครับ ตามสภาพการใช้งานของท้องถนน แล้วก็มี Signature Daytime Running Light นะครับ อยู่ตลอดตรงนี้นะครับ สวยงามมาก แล้วก็มีไฟตัดหมอกอยู่ที่ด้านนี้ด้วย นี่ ภาพลักษณ์ของความเป็น R Dynamic นะครับ คือสีดำแล้วก็สะท้อนไปจนถึงหลังคาสีดำด้วย ซึ่งเป็นหลังคาแบบ Fixed Panoramic เป็นกระจกทั้งบานนะครับ โดยที่เปิดปิดจากม่านไฟฟ้าภายใน นี่ถือเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับของความเป็น R Dynamic เพราะว่ารุ่นนี้นี่ทุกอย่างป้ายดำหมดเห็นไหมฮะ บนฝากระโปรงยังมีคิ้วดำตรงนี้ เพื่อให้สอดคล้องกับทุกสิ่งทุกอย่างที่บอกความเป็นตัวตนพิเศษของผู้ขับขี่ Range Rover Evoque PHEV รุ่น SE R Dynamic ครับ มาอยู่ใกล้ล้อแล้วโอ้ยกลิ่นดีจังเลย <laughs> ไม่ได้กลิ่นครับวันนี้ใส่หน้ากากตามกฎหมาย คุณผู้ชมครับ นี่คือล้อขอบ 20 นิ้วนะครับ เป็นแบบ 5 ก้าน Diamond Turn Finish นี่แยกออกมาสวยงามนะครับ แรงบันดาลใจจากเพชรนั่นเองนะครับ ในขณะที่ด้ามจับเปิดประตู คุณผู้ชมดูสิว่ายื่นออกมาใช่ไหม แต่ถ้าล็อกรถก็ปั๊บ นี่หบเข้าไป ถ้าเกิดเปิดล็อกปั๊บก็ออกมาให้กดใช้นะครับ เราเห็นด้ามจับเปิดประตูแบบนี้นะครับ จาก Range Rover Velar รุ่นสูงกว่านี้นะครับ มาก่อนหน้าซึ่งเป็นครั้งแรกของแบรนด์ และผมก็ยังเห็นจาก Jaguar I-Pace EV 100% ของบริษัทเดียวกันนี้ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าถ่ายทอดเทคโนโลยีกันดูดีมากเลยนะฮะพอเปิดมาปั๊บน้ำหนักประตูดีจัง ว้าว นี่ดูสิ เบาะดำเพราะว่าเป็น SE R Dynamic ไงฉะนั้นความเป็น R Dynamic เนี่ยใช้สีดำ Ebony นะครับ เบาะหนังปรับได้ 14 ระดับ จะปรับแบบไหนอย่างไรนะฮะ 14 ทิศทางแล้วก็ Memory ไว้ได้ในฝั่งของคนขับนะครับ ก็จะ save ไว้เพื่อความเคยชิน แล้วก็ด้านหน้าคอนโซลทั้งหมดสีดำทั้งหมด ฉะนั้น R Dynamic นี่คือคนที่ลุ่มหลงความ black ครับ ความ Ebony นี่คุณมาใช้ได้เลย ส่วนจอแสดงผลนะครับ นี่นอกจากจอ Preview Pro ที่เรารู้จักครั้งนี้มาเป็น Preview Pro Duo 2 จอ ยังไม่นับรวมจอคอนโซลนะครับ ซึ่งเลิกระบบเข็มไปแล้ว ใช้จอ LCD นะครับ ในหน้าจอนี้มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวผมต้องกด Start ในฝั่งคนขับก่อน แล้วเดี๋ยวเราดูกันชัดๆครับว่ามีอะไรในจอบ้าง มาดูกันครับในฐานะคนขับเลย ว้าว ผมว่าน่าประทับใจนะที่อยู่ๆรถเราจะมีจอเยอะขนาดนี้นะครับ ด้านหน้านี้ก็เห็นเป็นจออยู่แล้วนะ LCD โดยที่ยกเลิกระบบเข็มออกนะครับ เข็มไมล์ไม่มีเป็นกราฟิกทั้งหมด ส่วนจอ Duo ของเราชื่อเต็ม Preview Pro Duo นี้ก็เป็นจอไซส์วัดมุมทะแยงได้ 10 นิ้วทั้ง 2 จอนะครับ แม้ว่าจอล่างจะดูใหญ่กว่าก็ตาม แต่สังเกตดูดีไซน์สิเขาฝังตัว Rotary Dial นะฮะก็คือตัวปรับแอร์เนี่ยเข้าไปอยู่ในจอเลยนะมันก็เลยค่อนข้างสวยงามมากๆ แน่นอนนะครับว่าถ้าเราจะไม่ง้อระบบปฏิบัติการในนี้ เราก็ใช้ทั้ง iOS แล้วก็ Android มาต่อได้ รองรับ Apple CarPlay ผ่านสาย แล้วก็ Android Auto ด้วยนะครับ ในส่วนของหน้าจอตัวนี้ก่อนว่าทำอะไรได้บ้างนะครับNavigation ค่อนข้างดีนะครับ ก็บอกชัดเจนว่าตอนนี้เราอยู่ถนนพระราม1ก็คือในสยามพารากอนนะและเดี๋ยวเราออกไปนะครับ เดี๋ยวลองไปทดสอบดูว่าจะเป็นยังไง เราไปพระราม 4 นะวันนี้ ในส่วนการ Connect Phone นะครับ เวลาที่เราต่อมือถือไปแล้ว หรือแม้กระทั่งถอยหลังนะครับ เปิดกล้องต่างๆ ที่จำเป็นจะต้องใช้สมาธิเนี่ย มันจะมี Dynamic Volume Control มา คือการควบคุมเสียงให้ เพลงจะเปิดดังไปแค่ไหนไม่สนแล้วครับ จะดับให้รีให้เสมอนะครับ ค่อนข้างดี นี่เป็น Preview Pro Duo นะฮะ การเป็นระบบปฏิบัติการของฝั่งของ Land Rover ที่ทำมาในทุกๆ รุ่นอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของหน้าจอนี่ผมให้ดูกล้องนี่ผมชอบนะครับ สังเกตดู on road เราเห็นรอบคันนะครับ วันนี้ประตูบางบานยังเปิดอยู่จากการถ่ายทำฉะนั้นเราเห็นไม่หมด แต่ว่าเดี๋ยวขับไปเราจะเห็นรอบเลย เราจะเห็นตัวเราเองเนี่ยว่าขับไปไหนต่อไหนนะครับ เพื่อวัดระยะกะระยะต่างๆ ได้นะครับขับขี่จะปลอดภัยมากๆ ในขณะที่ออฟโรดเวลาเราลุยหน่อยนี่ มีกล้องหน้ารถนะครับ ดูพื้นไปเรื่อย ด้านข้างซ้ายขวามีหมดนะครับ และยังดูใต้รถได้ด้วย ว่าใต้รถเราสภาพถนนเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ถือว่างามงดเลยทีเดียว อ้าวเห็นแล้วอยากใช้ละทั้งโหมดไฮบริด โหมด EV แล้วก็โหมด save save นี่คือตัดไฟไปเลยนะครับ ไม่ยุ่งกับระบบไฟเพื่อให้เครื่องยนต์ทำงานประหยัดไฟไป แต่ไฟจะถูกกลับมาใช้เมื่อจำเป็น แต่ถ้าไฮบริดนี่ผสมผสานแต่แรก ถ้า EV อันนี้ 55 กิโลเมตรที่เราจะขับไปได้โดยไฟฟ้าล้วนๆนะครับ จากการชาร์จเต็ม 1 ครั้งนะครับอ่ะเดี๋ยวขับไปหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวยังไม่ได้ เพราะว่าต้องรีวิวครบ 3 รุ่นก่อน เดี๋ยวผมขอนั่งเบาะหลังหน่อยนะอ่ะไป test ซิเบาะหลังเป็นไง คุณผู้ชมอ้าวลองซิว่าด้านหลังเป็นยังไงนะครับนี่ สบายแม้ว่าขนาดรถไม่ได้เป็น SUV คันไซส์ใหญ่บึ้มนะครับแต่ว่าก็ถือว่าด้วยชื่อชั้นของ Range Rover เขาไม่ยอมให้ด้านหลังมันนั่งไม่สบายอยู่แล้วนะฉะนั้นด้วยเบาะหนังนะครับด้วยด้ามจับด้วยความรู้สึกพรีเมียมของวัสดุเนี่ยทำให้เรารู้สึกดูดีไปได้นะครับแต่ความพิเศษนี่ผมจะให้ดูที่พิเศษมากๆก็คือการเปิดเพื่อที่จะใส่ของนะครับความอเนกประสงค์ของรถนี่ดูเบาะนะดูดีๆนี่คือเบาะที่เราจะสามารถพับเพื่อจุสัมภาระนะครับจากด้านหลังเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าพับแบบ40นะครับเดิมเราก็จะพับแบบ40 60แต่ครั้งนี้พิเศษดูดีๆนะ ปุ๊บ มีพับแบบ20ด้วยแค่นี้พอปกติตรงแกนกลางนี้ไม่เคยที่จะพับลงมาได้นะครับเพื่อที่เวลาคุณจะใส่พวกของยาวๆหน่อยไม้กอล์ฟหรืออุปกรณ์ที่คุณอาจจะต้องไปขนมาเป็นพิเศษนะครับปิดท้ายก็ตรงนี้ฮะฟ้าบนี่สามารถดึงออกมานะครับวางแก้วน้ำต่างๆได้นะครับแล้วก็มีแอร์ แยกเฉพาะผู้โดยสารด้านหลังเลยทีเดียวนะครับโอ้กระจกนี่สวยงามอ่ะไปเปิดท้ายดูกันนิดนึงเปิดท้ายขายของจ้าเอามา ด้านหลังนี่เดี๋ยวลองมา test หน่อยมีเทคโนโลยีแมตึ๊ดๆไม่มีครับอันนี้อาจจะไม่ได้ใส่ฟีเจอร์แบบนั้นมาแต่ว่าแค่ยกนิดเดียวนะครับก็มีตัว power ช่วยเสริมแรงแล้วนะครับนี่เอาจริงๆไม่ใหญ่มากแต่ถ้าอยากจะจุมากขึ้นก็พับเบาะได้นะครับ นี่คุณไปดูตรงนี้ว้าวชาร์จไฟจ้าคนละด้านกันกับถังน้ำมันนะครับแต่ว่าเปิดมาปุ๊บคุณเจอตัว Type 2 เลยก็คือหัวชาร์จไฟฟ้ามาตรฐานประเทศไทยนะครับซึ่งเป็น AC คือไฟฟ้ากระแสสลับมาจาก Home Charger ชาร์จชั่วโมงครึ่งเต็มก้อนนะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะครึ่งชั่วโมงล่ะ เปิดตรงนี้ขึ้นมาครับกลายเป็นตัว combo นะครับก็เอา DC Charge หรือว่าไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยใส่เข้าไปได้เลยครับนี่บางเจ้าเขาก็เรียกว่า Quick Charge นะครับอันนี้แล้วแต่ชอบ นี่จะให้ดูว่ามีกระเป๋าเขาพร้อมมากเลยเพราะว่าเขา PHEV นี่เขาให้สายชาร์จไฟฟ้านะครับเวลาที่คุณไปชาร์จตามจุดที่อาจจะไม่สะดวกมีสายเวลาปิดปุ๊บนี่ก็แค่นี้ปุ่มเดียวจบเลยทีเดียวว้าวเจอความเป็น Range Rover สีดำทะมึนตามแบบฉบับ R Dynamic นะครับสวยงามมากไฟก็ LED นะครับทั้งสองข้างส่วน Evoque ที่มีคำว่า P300E อธิบายนิดนึงเลขนี้มายังไงเลขนี้คือการบวกระหว่างแรงม้าของเครื่องยนต์200แล้วก็แรงม้าของไฟฟ้าอีก100ก็กลายเป็น P300E ครับโอ้โหรุ่นท็อปนี่สวยจริงๆอ้าวไปดูอีกรุ่นครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับสวยในอีกมิติหนึ่งนี่คือ Range Rover Evoque PHEV ในรุ่น Lafayette Edition นะ กลับมาใช้ตัวอักษร Range Rover นะครับกระจังหน้าทั้งหมดในสีเงินนะครับฉะนั้นภาพจะคนละภาพกันกับตัวท็อปที่เป็น SE R Dynamic แต่ภาพของตัว Lafayette Edition นี้นะครับทำออกมาเพื่อความสปอร์ตเร้าใจคุณผู้ชมมาดูนี่ อยากจะให้ดูนะครับมุมมองของการวางสีของหลังคา สังเกตดูนะครับว่าวันนี้สีขาวและรถคันนี้มีเพียง 3 คันเท่านั้นในประเทศไทย แม้มีคนต้องการมากกว่านี้ แต่ Inchcape ประเทศไทยก็จะนำเข้าเพียงแค่ 3 คันเท่านั้นนะครับ และณขณะนี้มีผู้เริ่มจองเป็นเจ้าของไปแล้วด้วย ฉะนั้นต้องรีบหน่อยนะครับ ฉะนั้นคุณจะโดดเด่นมากในท้องถนนกับสีขาวแบบนี้เลย ที่มีหลังคาเป็น Nolita Grey นี่คือสีพิเศษเป็นสีเปิดตัวของ Range Rover Evoque ในปีนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปเห็นสีนี้กับรุ่น SE นะครับ แต่สิ่งที่จะบอกคุณผู้ชมคือเสา A เสา B เสา C นะครับ เป็นสีดำ ฉะนั้นเนี่ยหลังคาตัว Fixed Panoramic Roof นี้ที่เป็นกระจกทั้งผืนเนี่ยความรู้สึกมันจะเหมือนลอยขึ้นมา พอเราดูไกลๆปุ๊บเราจะรู้สึกว่าหลังคานี่เป็นแผ่นลอยต่างหากออกมาเลยทีเดียวนะครับ ดีไซน์สวยมากนะครับ นี่ยังไม่รวมจุดนี้ที่ผมชอบมากๆนะครับ โค้งรับกับล้อขนาด 20 นิ้วด้วยอ่ะดูข้างในกัน นี่ เปิดมาดูเลย โอ้โห นี่ ขนาดรถเท่ากันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยในความพิเศษอีกจุดหนึ่งก็คือมี tread plate tread plate นี้คำว่า Range Rover จะมีไฟ LED สว่างขึ้นมาแตกต่างจากรุ่นอื่นนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้แต่งพิเศษ พื้นผิวสัมผัสนี่ หนังทั้งหมดในนี้นะครับ สังเกตดูจะมีลาย diamond cut นะครับทำเป็นเพชรนะครับ ในขณะที่ตัวแป้นเกียร์นะครับ ก็มีพื้นที่ของลายไม้วอลนัทด้วยนะครับ ส่วนจอเราเห็นกันไปแล้วก็ยังเป็นจอแบบเดียวกันก็คือ Pivi Pro Duo นะครับ ฉะนั้นผมจะไม่พูดถึงเรื่องจอมาก เดี๋ยวเราไปดูรุ่น SE ดีกว่า ซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นเลยครับ ราคาน่ารักด้วยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ ฮ่าฮ่าแล้วเราก็มาครบจบกับคันที่ 3 เลยนะครับ นี่คือ Range Rover Evoque รุ่น SE ต้องบอกว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตัวสีรถนะครับ เป็นสีเดียวกันกับการเปิดตัวคือ Nolita Grey สีเทาที่ทั้งเทาที่รถและเทาที่หลังคานะครับ เป็นสีเดียวกันทั้งหมดแล้ว และด้านหน้านี่ Range Rover สว่างด้วยสีเงินนะครับ แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าภายในนะทำเป็นสีขาวยังไม่ต้องเข้าไปดู เพราะยังไงผมจะเอา Range Rover Evoque ในรุ่น SE นี้ไปขับครับนะซึ่งทั้ง 3 รุ่นที่ผมได้พูดไปนะครับ เป็น PHEV ทั้งหมดเลยทีเดียว ถือว่าดีมาก ๆ ช่วยประหยัดด้วยสิ่งแวดล้อมด้วย คุณผู้ชมครับ อยากจะบอกว่า Plug-in Hybrid เนี่ย โดยมากเนี่ย เราจะต้องดูด้วยนะครับว่าขนาดแบตเตอรี่ไซส์เป็นยังไงสำหรับ Range Rover Evoque เนี่ยให้มา 15 กิโลวัตต์อาวนะครับ ก็จะชาร์จเต็มและขับเคลื่อนไปได้ 55 กิโลเมตร โดยไม่ง้อน้ำมันเลย ใน 55 กิโลเมตรนี้เมื่ออยู่ในโหมด EV นะครับ ใช้ไฟฟ้าเพียวๆเนี่ยต้องบอกว่าแรงขับเคลื่อนเนี่ย 80 กิโลวัตต์ ซึ่งเทียบเท่ากับ 109 แรงม้า โอ้ ไม่เบานะ ในขณะที่เครื่องยนต์เนี่ยก็ทำได้ 200 แรงม้าใช่ไหมครับ เอา 200 กับ 100 บวกกันก็เลยกลายเป็น 300 เป็นที่มาของป้าย P300E ครับ เดี๋ยวเราจะไปลองประสิทธิภาพกันหน่อยอยากรู้ แต่ช่วงนี้รณรงค์ว่าเดินทางเท่าที่จำเป็น ฉะนั้นเราจะไปไม่ไกลครับ จากโชว์รูม Jaguar Land Rover ที่สยามพารากอนนี้ เราจะขับไปที่ โชว์รูมและศูนย์บริการจากัว Land Rover ถนนพระราม 4 นะครับ ที่สี่แยกกล้วยน้ำไทยเลย ตรงนั้นนี่ครบวงจรเลย มีหัวชาร์จ DC หรือว่า Quick Charge ด้วยนะครับ เอาไว้บริการลูกค้าทุกๆ คนเลยทีเดียว อ่ะ เดี๋ยวขับไปกันหน่อยครับ เพื่อทดลองความสามารถของการขับขี่ยวดยานพาหนะในครั้งนี้ของ Range Rover Evoque PHEV ฮ่าฮ่าฮ่ารถเป็นของเราแล้ว คุณผู้ชมครับ ผมเนี่ยขับขี่ไฟฟ้ามานานนะครับ หลายคนทราบดี ขณะนี้ผมอยู่ในโหมดไฮบริดนะครับ feeling เหมือนรถไฟฟ้าเลย เพราะว่า 1 เครื่องยนต์ทำงานเงียบ 2 ก็คือการออกตัวนะครับ ค่อนข้างเป็นอิสระมากๆ นี่ดูสิ จังหวะเร่งนะครับที่ยิงขึ้นมา เวลาจะแซง เวลาจะทำความเร็วนะในระยะสั้นนี่ก็ดีมากๆนะครับ ตัวรถมีระบบ Lane Watch นะครับ เอาไว้แจ้งมันจะมีเสียงตึ้ง เวลาที่ผมขับคร่อมเลนนะครับ โดยการเผลอเนี่ย มันจะมี traction นิดนึงให้เรารู้สึกได้ว่า เฮ้ย คุณคืนเลนกลับมา ตอนนี้มันกำลังไปเลนชาวบ้านแล้ว ก็เป็นเรื่องดี ว้าว ผมชอบจัง นี่ดูสิฮะ นอกจาก navigation นะครับ ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอของ Pivi Pro Duo นะครับ สิ่งที่ผมได้ด้วยก็คือนี่ฮะ เวลาถึงคำสั่งพิเศษ เช่นเลี้ยวซ้ายนะครับ หรือไปทางไหนก็ตามเนี่ย หน้าจอมันเปลี่ยนให้ด้วย นี่นะฮะ แล้วก็ตรงรถก็จะมี Trip Summary จริงๆ ตรงนี้เปลี่ยนได้นะครับ สามารถจะเปลี่ยนโหมดไปได้เรื่อยๆ แสดงผลเป็นมีเดียเพลงก็ได้นะครับ นี่ผมโชว์ map ก็ได้ นี่ผมสามารถโชว์ map ได้ หรือระบบการขับเคลื่อน 4 ล้อนี่ เห็นภาพกราฟิกตรงนี้ใช่ไหมครับ แสดงการขับเคลื่อนอยู่ 4 ล้อ อันนี้คือการใช้เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เนี่ย 4x4 แต่ว่า EV สมมติว่าผมตัดกลับมาที่ EV นะครับ มันจะใช้แค่ล้อหลังเท่านั้นคุณผู้ชม ล้อหลังเนี่ยขับเคลื่อนอยู่100แรงม้า ถ้าเอาเป๊ะๆ109 แรงม้า มันมาจากแรงขับเคลื่อนระบบไฟก็คือ 85 กิโลวัตต์นะครับ ซึ่ง 85 กิโลวัตต์นี้ก็อัดมาเต็มที่จากแบตเตอรี่ 15 กิโลวัตต์อาวนะครับ ขับได้ 55 กิโลเมตร ฉะนั้นถ้าคุณขับ Range Rover Evoque นี้ในเมืองนะ เอาจริงๆ สบายไปกลับที่ทำงานออฟฟิศนะครับ บ้าน ผมว่าไม่หมดอะนะ 55 กิโลนะ เว้นเสร็จออกทริปนะครับ ออกทริปก็เติมน้ำมันเอา ผมว่าอันเนี้ยตรงจริตผู้คน เพราะผู้คนก็รู้สึกว่าซื้อรถเนี่ยฉันก็ยังอยากให้ไปไกลที่สุดเท่าที่ฉันอยากจะไปอ่ะ อย่ามาจำกัดฉันด้วยก้อนแบตได้ไหม ฉันยังอยากเติมน้ำมันที่ไหนก็ได้ แต่จะบอกคุณผู้ชมนะ จุดชาร์จอยู่นี้เยอะขึ้นเยอะนะครับ ตัว paddle shift นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายว่าเวลาเราใช้เกียร์ออโต้เนี่ย ถ้าเราอยากจะได้ความรู้สึกกึ่ง manual เราผลักซ้ายไปนี่ฮะ และเราสามารถที่จะขึ้นลงนะฮะเกียร์ได้เลยตามใจเลือกเราเลย เวลาเราอาจจะรู้สึกว่าอยากใส่แบบเกียร์3นะครับ ลากไปเกียร์4ให้เครื่องยนต์มันคำรามหน่อยนี่ คุณจัดได้นะครับนี่นะผมไม่เร่งเยอะนะครับเนื่องจากเราอยู่ในถนนจริงนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมได้ความรู้สึกตอนนี้คือช่วงล่างดีมาก ช่วงล่างนี่สบายเลย สบายมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเป็นโหมด safe ดู โหมด safe ก็คือการตัดไฟออกเลยครับ ประหยัดไฟไม่เปลืองแบตและทีนี้กลับไปใช้ความสามารถของเครื่องยนต์ พึ่งพาเครื่องยนต์เต็มๆ และถ้าไฟจะเสริมได้เสริมในจังหวะที่จำเป็นเท่านั้น แผนที่ผมว่ายังรวนๆอยู่นิดหน่อยในความเห็นผมนะครับ ยังไม่เก่งมาก คือถ้าเอาให้ดีเนี่ย คุณต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto เพื่อใช้ Google Map เนี่ยดีที่สุด มาโหมดไฮบริดดีกว่าผมชอบ นี่ไฮบริดนี่เห็นไหมดูจังหวะขึ้นอู้นี่ออกตัว แล้วก็ช่วงสัมผัสถนนนะครับ นุ่มมาก ผมใช้ Adaptive Cruise Control นะครับ ผมเซตไว้สักประมาณ 80 แล้วกันความเร็วที่ผมควรจะทำได้นะในถนนปกตินะครับ ตอนนี้วิ่งตามคันหน้าเพราะว่ามีเรดาร์อ่านอยู่ นี่เบรกครับ โอ้ ดีใจจัง นี่คือความสุดยอดของ Adaptive Cruise Control ไม่ใช่แค่คงความเร็วที่เราตั้งไว้แต่เบรกให้ด้วย และถ้าคันหน้าไปไม่ถึงความเร็วที่เราตั้งไว้ก็ชะลอตามฮะ เลี้ยงกันไปเรื่อยๆ นี่รถที่ผมใช้เนี่ยอยู่ในเรียกว่าเกรดที่ต่ำกว่า ฉะนั้นเนี่ย เวลาเบรกหรือเวลาออกตัวไม่รู้สึกนุ่มเท่า Range Rover Evoque คันนี้นะครับ อันนี้เป็น Adaptive Cruise Control ที่ผมรู้สึกมั่นใจเลยว่า เบรกให้แน่ๆ ปลอดภัยแน่ๆนะครับ นี่เท้าผมไม่เกี่ยวเลยนะนี่ ผมทำแป๊บเดียวนะ เพื่อความปลอดภัยนะ แต่ว่านี่ผมไม่ต้องใช้เท้าเหยียบอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมแค่ควบคุมพวงมาลัย สายตาสอดส่อง มั่นใจเหมือนเดิม คันหน้าไปเราไปด้วย คันหน้าเบรกเราเบรกนิ่มมากนิ่มมาก อันนี้ชมจากความรู้สึกที่เคยใช้อยู่ในรุ่นอื่นนะครับ รุ่นอื่นมันจะมีความกระโชกโฮกฮากกว่านี้นิดนึง เราจะรู้สึกได้ว่ามันเป็นเซ็นเซอร์ที่รู้ปุ๊บก็ทำ แต่อันเนี้ยมันมีแรงหนืดแรงผ่อน เพื่อให้เรารู้สึกว่ารถไม่ได้กระโชกกระชากมาดูแอร์กันบ้างนะครับเขามี rotary dial มานะครับ ก็แอร์หน้าแอร์หลังแยกกันนะครับ กระจกก็ออกแบบมาเห็นได้ชัดนะครับ จะพูดว่ายังไงล่ะ กระจกก็ต้องใสแล้วล่ะรถใหม่อะเนาะ กระจกบานหลังก็เห็นชัดเจนดีนะครับ ลองซันรูฟกันหน่อยนะ นี่ อ๋อ เปิดแบบนี้นี่ เป็นม่านไฟฟ้านะครับ คือตัวหลังคาเนี่ยเป็นกระจกทุกรุ่น ฉะนั้นเนี่ยใน Fix Panoramic นี้เปิดต่อไปไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้เป็นลักษณะซันรูฟที่เอาตัวขึ้นไปนะครับ แต่ว่าเนี่ยให้แสงโปร่งเข้ามา แล้วก็กระจกนี่เขาเป็นกระจกตัดแสงนะครับ ก็ไม่ได้ร้อนแน่ๆแหละ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะปิดซะ ก็ได้นะ แล้วแต่ชอบนะครับ เอาละถึงแล้วครับผม ชอบเลย ว้าว โอ้โห โชว์รูมและศูนย์บริการใหม่มากๆ คุณรปภสวัสดีครับ มาแล้วครับ นี่คุณรปภก็ดูแลอย่างดี แล้วก็เวลาเข้าเกียร์ P นี่ฮะ กดเกียร์ P ปุ๊บจบเลย แล้วก็ผละมือออกได้นะครับ ไม่ได้ยากอะไร ไม่ได้ยากอะไร นี่นะครับ มาถึงเรียบร้อยนะครับ แล้วก็โดยพื้นฐานไม่ได้มีความซับซ้อนในการขับ แม้ขับครั้งแรกก็ไม่ได้งงปุ่มอะไรทั้งสิ้นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ออกแบบมาได้อย่างดี พวงมาลัยนี่ด้ามจับกริบเลยทีเดียวนะครับ ก็ดูเป็นสปอร์ตแม้ว่าไม่ใช่ตัวปลายตัดนะฮะ เป็นกลมทั้งก้อนนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนขาใหญ่ไงก็รู้สึกว่ากลัวจะติด แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะฮะ เดี๋ยวต้องเอาความรู้สึกไปบอกคุณบีเขาหน่อยนะ คุณบีชาญชัยมหันตคุณนะครับ กรรมการผู้จัดการของ Inchcape ประเทศไทยครับคุณบีรอเราอยู่ครับ ไป บริษัท Inchcape ประเทศไทย โอ้ คุณบี รถดีมากๆ ปรบมือเลย
เป็นไงบ้างครับ
ไม่อยากจะส่งคืนกุญแจเลย แต่จำเป็น
ครับผม
เอา
<laughs> ได้นะครับเดี๋ยวผมแถมใบจองมาให้อีกอันหนึ่ง <laughs> ครับ
<laughs> สุดยอดมาก นี่มีทั้งจากัวและมีทั้ง Land Rover
ใช่ครับที่นี่ก็คือ headquarter ของเรานะครับ ก็จะมีทั้งแบรนด์จากัวแล้วก็มีทั้งแบรนด์ Land Rover ศูนย์บริการก็จะอยู่ที่นี่ รถทดลองขับทุกรุ่นก็จะอยู่ที่นี่
ว้าว ด้วยความที่ Range Rover Evoque ที่เป็นรุ่น Lafayette Edition เนี่ยมีจำกัดแค่
ครับ
3 คัน
ครับ
ก็เลยอยากรู้ว่าถ้าจองจริงๆเนี่ยรับรถเมื่อไหร่ครับ นานหรือเปล่า
รับได้เลย
อ๋อมีของแล้ว
มีของแล้วรับได้เลย รถทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นตัว Lafayette Edition ตัว SE ตัว
ครับ
R Dynamic SE
ครับ
พร้อมรับรถเลยครับ
ว้าว โดยปกติผมทราบว่า Land Rover เนี่ยจะเปิดให้จองผ่านเว็บ ก็คือ
ใช่ครับ
แม้ว่าจะมีโชว์รูมแต่เราก็จะ
ใช่ครับ
key login เข้าไปแล้วก็custom แต่ง option ต่างๆได้
ใช่ครับ ในเว็บไซต์ของเราเนี่ย www.landrover.co.th เนี่ยเราสามารถเข้าไป
ครับ
configure รถได้ก็คือแต่งรถบวก
ครับ
option อะไรตามที่เราอยากได้ แต่แน่นอนรถพวกนั้นก็จะเป็นรถ customize ที่จะต้องสั่งพิเศษสำหรับ
ใช่
ลูกค้าท่านนั้นนะครับ หรือถ้าอยากจะได้รถที่รับได้เลยอยู่ in stock ในเว็บไซต์เราก็จะมีแท็บ
ครับ
Find and Buy ที่สามารถจะเข้าไปซื้อได้เหมือนกันครับผม
อ๋อแต่ทีนี้ตัว Lafayette Edition นี่นำเข้ามาแล้ว 3 คัน
ใช่ครับ
ออปชันต่างๆ น่าจะ fix มาแล้วเรียบร้อย
fix มาเรียบร้อย 3 คัน หมดแล้วหมดเลย ทางโรงงานก็ไม่ได้จะผลิตเพิ่มแล้วนะครับสำหรับ Lafayette Edition
คุณบีครับการพูดผ่านแบไต๋เนี่ยถือเป็นบล็อกเชนชนิดหนึ่งนะฮะ
ครับผม
เอาไว้คุมจำกัดจำนวนเลยนะฮะ คือจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลยนะฮะ
ครับ
มีแค่ 3 คันในเมืองไทยเท่านั้น
ถูกต้องครับ
ถ้ามีคนดูคลิปนี้แล้วจองกันเป็น10 10 คัน
เพิ่มไม่ได้ครับ อยากจะเพิ่มก็เพิ่มไม่ได้ เพราะว่าสายการผลิตหยุดแล้วแต่ก็อยากจะขออนุญาตให้เรียนนำเสนอรุ่นตัว
อ๋อ
SE แล้วก็ R Dynamic SE ซึ่งที่
นี่ตรงนี้เลย
คันนี้ SE ก็คือคันเดียวกับที่
ผมขับมาเลย
รุ่นเดียวกับที่คุณหนุ่ยขับมาครับผม
ฮะ
ใช่
แล้วก็บนสุด
บนสุดถ้าอยากได้ลุคสปอร์ตอยากได้ชุด Aerodynamic Kit ก็จะเป็นชุด R Dynamic SE ครับ
สุดยอดเลยเดียว คุณบีพูดถึงจุดชาร์จนะครับเพราะว่าด้านหลังนี่เห็นว่าร่วมมือกับ
ครับผม
EA เป็นบริษัทพลังงานบริสุทธิ์เนี่ยเอามาทำจุดชาร์จ
ผม ครับ
เรียกว่า DC ก็คือไฟฟ้ากระแสตรง
ใช่ครับ
ชาร์จเร็วมาก
ชาร์จเร็วมากครับสำหรับตัว Evoque เนี่ยภายในครึ่งชั่วโมง
ฮะ
ได้ถึง 80% ในส่วนของ
ฮะ
DC หรือที่เราเรียกว่า Quick Charge
ครับ
แต่ถ้าเป็น AC หรือเป็น Wall Box 7 กิโลวัตต์เนี่ยใช้เวลา 1 ชั่วโมงครึ่งก็ถึง 80% หรือถ้าผู้บริโภคไม่สะดวกแล้วก็อยากจะชาร์จปลั๊กบ้านปกติ
อืม อืม ไฟบ้านเลย
ไฟบ้านเลยเนี่ยก็ 7 ชั่วโมง ก็คือข้ามคืนผม
ถ้าบนนี้มีสายไปให้
ทั้งหมดนี้มีสายมาให้ถูกต้องครับ
แล้วก็ตัว Home Box เนี่ยก็มี ติดตั้ง
Home Wall Box เรามีจัดจำหน่ายครับผม
อ๋อ ก็คือเพิ่ม
ครับผม เป็น option เพิ่มเข้าไปใช่ครับผมครับผม
จากตัวการซื้อรถนี้ไปนะครับก่อนจะไปเรื่องราคาซึ่งจำเป็นกับการรีวิวเหมือนกันนะครับ ถามสุดท้ายเป็นปลั๊กอินไฮบริดก็มีเรื่องระบบไฟฟ้า
ใช่ครับ
การรับประกันการดูแลหลังการขายเป็นยังไง ใช่ที่นี่ด้วยหรือเปล่า
ใช่ที่นี่ครับผม แล้วก็การรับประกันเนี่ยเรามีเราเรียกว่า Land Rover Care Program
อืม
นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย 5 ปีฟรี Service Maintenance
อืม
5 ปี Warranty
อืม
แล้วก็ 5 ปี Roadside Assistance Free
อ๋อไปช่วยเหลือ
ในกรณีฉุกเฉินอะไรก็ยางแตกอะไรเราไปช่วยหมดครับผม
ริมทางด้วย 5 ปีเลยนะครับโอ้ดีมากๆก็ถือเป็นความมั่นใจหนึ่ง
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
และถ้าจังหวัดอื่นๆเห็นว่ามีที่ภูเก็ต
ที่ภูเก็ตเราก็มีใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะ ก็คือแม้ว่าเป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายที่ไม่ได้มีสาขาอยู่ทั่วทั้งประเทศแต่ให้มั่นใจได้ว่ากรุงเทพมีภูเก็ตมี
ใช่ครับ
แล้วก็โชว์รูมนี้พระราม 4ถ้าอยากจะไปที่สยามพารากอนก็มีอีกที่หนึ่ง
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับยังไงคุณผู้ชมก็ดูผ่านเว็บ
ใช่ครับ
landrover.co.th ได้นะจะมีรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
สวยงามตอนนี้ถึงเวลารีวิวที่ดีต้องมีราคาครับอยากให้คุณชาญชัย มหันตคุณทำการประกาศราคาเลยว่า3รุ่น
ครับ
ใน Range Rover Evoque PHEV นี้มีราคาอย่างไรบ้างครับ
ได้ครับ
เริ่มจากรุ่นล่างก่อนเลยนะ
รุ่นล่างสุดก็คือตัว SE นะครับ
ครับ
Range Rover Evoque PHEV SE เราราคาเราเริ่มต้นที่ 3,999,000 บาท
4 ล้านมีทอน
รุ่นที่2 เนี่ยก็คือรุ่นตัว
ครับ
Lafayette Edition
ครับ
นะครับราคาที่ 4,199,000 บาท
4 ล้าน 2มีทอน
ใช่ครับ
แล้วก็รุ่นท็อปเลยครับ
รุ่นท็อปนะครับตัว R Dynamic SE ราคาที่ 4,499,000 บาท
โอ้โหนี่4 ล้าน 5มีทอน
ครับผม
น่าสนใจทีเดียวนะครับก็ยังไงถือว่าเป็นรถสมรรถนะสูงเป็น
ใช่ครับ
SUV ในไซส์ที่เล็กที่สุดของ Range Rover แต่เป็นรถ SUV หรูหราทำให้การขับขี่ยวดยานพาหนะในเมืองและทางไกลเป็นไปได้เสมอแม้ว่า condition ไหนก็ตาม
ครับผม ครับผม
ขับสนุกมากๆอันนี้ขอยืนยันเลยนะครับสุดท้ายฝากอะไรให้คุณผู้ชมหน่อยครับ
ครับก็มาร่วมสัมผัสแล้วก็เป็นเจ้าของด้วยกันนะครับผม
เย้